ความรู้สึกแรกของผมกับแบรนด์ Englefield ที่มาจากนิวซีแลนด์ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้คือคุณภาพ มันสะท้อนถึง Quality of Life ใหม่ๆของผู้คน ยิ่งได้เห็น Black Series ของเขาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกได้ถึงความเอาใจใส่ในการออกแบบของโทนสีดำที่ดูเป็นดำแบบไม่เงาจนเกินไป ไม่ด้านจนเกินไป อยู่ในจุดที่ลงตัว มองแล้วให้ความรู้สึกว่ามันดูมีมูลค่า ดูมีดีไซน์ ต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าสีดำเนี่ยมันกว้างมาก คนส่วนใหญ่จะคิดว่าสีดำเนี่ยเป็นสีดำที่มืดมิด แต่ถ้ามองลึกๆลงไปเนี่ยมันมีรายละเอียดของอารมณ์ในสีอีกเป็นร้อยกว่าเฉดเลยนะ แต่ความมีมูลค่าของมันน่ะจะอยู่แค่บางเฉดเท่านั้น ผมสะดุดที่ความเป็นสีดำและหลงใหลในดีไซน์ที่สื่อความเป็น Minimalist and Modernize เหมือนจะเรียบง่ายนะ แต่ท้าทาย มันคือความแตกต่างที่น่าค้นหา คนที่จะใช้สีดำและทำให้ออกมาดูดีลงตัวได้เนี่ยต้องไม่ธรรมดานะ ต้องเป็นคนที่มีความครีเอทีฟมีสไตล์นะครับ ถึงจะตัดสินใจใช้สีดำได้ ลองถามในหมู่เพื่อนๆของเราเนี่ยมีใครใช้ฝักบัวหรือก๊อกน้ำสีดำบ้าง ผมว่าแทบจะไม่ค่อยมีคนใช้แน่ๆ ส่วนมากเราก็จะเจอก็แค่ตามโรงแรมหรือที่อยู่อาศัยระดับ High-End ที่ขายทั้ง mood และดีไซน์เท่านั้น Black Series ของ Englefield รับรองเลยครับว่าคุณจะสัมผัสถึงความแตกต่างที่ทันสมัยและไม่เหมือนใคร
Englefield Black Series.